กระทรวงคลังช่วยเหลือธุรกิจรายเล็กรายน้อยออก 2 สินเชื่อ 20,000 ล้านบาท ดอกเบี้ย 3% ผ่าน SME Bank ค่ะแพนมีข่าวดีมาบอกนะคะพี่น้องธุรกิจรายเล็กรายน้อยยืนยันจากคุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการด้านการเงิน 2 โครงการได้แก่โครงการสินเชื่อปลุกพลัง SME และโครงการสินเชื่อ Beyond ติดปีก SME ผ่าน SME D Bank ค่ะโดยสินเชื่อปลุกพลัง SME วงเงินสินเชื่อ 10,000 ล้านบาทเพื่อเป็นเงินทุนเสริมสภาพคล่องลงทุนขยายปรับปรุงกิจการให้กับ SME รายย่อยและมีความเปราะบางที่มีรายได้ต่อปีไม่เกิน 2 ล้านบาทวงเงินสินเชื่อต่อปีไม่เกิน 1.5 ล้านบาทค่ะส่วนสินเชื่อ Beyond ติดปีก SME วงเงินสินเชื่อ 10,000 ล้านบาทเพื่อเป็นเงินทุนเสริมสภาพคล่องลงทุนขยายปรับปรุงกิจการปรับเปลี่ยนทรัพย์สินหรือเครื่องจักรเพื่อเสริมศักยภาพในการดำเนินธุรกิจให้กับ SME ที่มีรายได้ต่อปีไม่น้อยกว่า 2 ล้านบาทวงเงินสินเชื่อต่อรายไม่เกิน 15 ล้านบาทค่ะทั้งนี้นะคะทั้ง 2 โครงการดอกเบี้ยคงที่ปีที่ 1-3 อยู่ที่ 3% ต่อปีปลอดชำระเงินต้นไม่เกิน 12 เดือนรับคำขอถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้ค่ะซึ่งจะช่วยสนับสนุน SME ในทุกภาคธุรกิจทั้งในส่วนของ SME รายย่อยและมีความเปราะบางเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างทั่วถึงและมีสภาพคล่องเพียงพอในการดำเนินธุรกิจทันทีค่ะ